ใครเลยผมเห็นแค่เห็นแค่หน้าผมอ่ะจริงๆไงไม่ได้โกหก
อ้าว แต่หนูไม่เห็นพี่ทน
พี่ทนเห็นเนาะคืออะไรอ่ะทนไม่เห็นใครเลยทุกคนลิลลี่ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย ลิลลี่ก็ไม่เห็นทนอ่ะก็คือกดออกแล้วทุกคนไม่เห็นต่างฝ่ายก็ไม่เห็นก็คือกดออกแล้วไง ใช่ไหมล่ะ ขึ้นกับน้องคืออะไรอ่ะ
หนูไม่เห็นพี่ท
เห็นทั้งคู่ตอนนี้
น
จริงเหรอ ผมไม่เห็นลิลลี่ทุกคน แต่คนดูเห็นทั้งคู่อ้าวชิบหายแล้วผมกดตรงไหนเดี๋ยวผมกดออกให้ก่อนPK แล้ว
หนูไม่เห็นพี่ทน
ทุกคนมันไม่ได้ PK กับใครอ่ะ ลิลลี่เห็นผมไหมอ่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ ทุกคนครับทุกคนกดออกแล้วเข้าเห็นไหม ได้แล้วขอบคุณครับ มันค้างใช่แล้วทุกคนนะขอ